สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราอยู่ที่ร้านเรือนไทยกุ้งเผานั่นเองค่ะ
อยู่ที่จังหวัดอะไรเหรอคะ
อยุธยาค่ะ
อ่าช่องอะไรล่ะคะเนี่ย
ช่อง Ningning Strawberry Juice นะคะทุกคนก็
วันนี้เรามากินอะไรกันคะ
มากินนะคะจุดเด่นของร้านนั่นก็คือกุ้งเผานั่นเอง
เดี๋ยวไปดูกันเลย ไป
เรือนไทยกุ้งเผาวัดเชิงเลนแห่งนี้นะคะ เป็นหนึ่งในร้านที่แนะนำจากมิชลินไกด์อยุธยานั่นเองค่ะ ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบโมงถึง หกโมงเย็นค่ะ แต่หากใครมาเสาร์อาทิตย์นะคะ คนก็จะเยอะมาก ระหว่างรอเราก็สามารถให้อาหารปลาแบบน้องหนิงๆได้นะคะ ใครมาเที่ยวอยุธยาขับรถไหว้พระที่วัดเชิงเลนเสร็จแล้ว ก็มาทานมื้อเที่ยงกันได้ที่นี่นะคะ จานเด็ดของที่นี่ก็คงหนีไม่พ้นกุ้งแม่น้ำค่ะ ที่คัดไซส์และเผาจนสุกหอมพอดี มันเยิ้มคลุกข้าวกินอร่อยมาก อาหารของเราเริ่มทยอยมาแล้วนะคะ หน้าตาน่าทานแทบทุกจานเลยค่ะ แล้วนี่ไฮไลท์ของเรากุ้งเผาค่ะ มันเยิ้มๆเลย กุ้งแม่น้ำที่นี่นะคะ คัดไซส์และเผาจนสุกหอมพอดี มันเยิ้มเลยค่ะ คลุกข้าวกินอร่อยมาก เดี๋ยวเรามารอดูน้องหนิงหนิงรีวิวการทานกุ้งเผามันเยิ้มกันดีกว่าค่ะ โอ้ยเห็นแล้วน้ำลายสอ กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่มากเลยค่ะ ลองเทียบกับหน้าน้องหนิงหนิงสิคะ พอๆกันเลยนะคะเนี่ย คลุกข้าวสวยร้อนๆ ราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ด อืม ฟิน อร่อย เป็นไงคะ อร่อยไหมคะลูก
อร่อย
มาดูความฟินกันอีกสักตัวนะคะ นอกจากเมนูกุ้งเผาแล้วนะคะ เมนูอื่นๆของเขาก็น่าลิ้มลองเช่นกันค่ะ เพราะทางร้านคัดวัตถุดิบสดและใหม่ค่ะ แถมปรุงอย่างดีเลยนะคะ ดูสิคะแต่ละจานน่าทานมาก ห่อหมกจานนี้ก็เป็นอีกเมนูที่แนะนำค่ะ ไปลองดูบางส่วนของเมนูที่ร้านกันค่ะ มาลองชิมกันนะคะ กรุงเทพอยุธยาไปเช้าเย็นกลับได้ค่ะ
ตอนนี้นะคะหนูก็กินเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็ชอบกุ้งเผามากๆเลยนะคะน้ำจิ้มซีฟู้ดคือแซ่บเวอร์ค่ะก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย